We VIVA ดีเพราะมี Red Orange Complex หรือ ROC สารสกัดจากส้มสีแดง สาม สายพันธุ์ เพราะปลูกในแถบเมดิเตอร์เรเนียนใกล้ภูเขาไฟในประเทศอิตาลี ได้แก่ ส้ม Moro ส้ม Tarocco และส้ม Sanguinello We VIVA ดีเพราะ ROC มีงานวิจัยรองรับจากสถาบัน BIONAP ร่วมกับมหาวิทยาลัยในอิตาลีและแคนาดา We VIVA ดีเพราะ ROC ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี บี ลดภาวะการอักเสบของผิวจากแสงแดด ยับยั้งการทำงานของเม็ดสีผิว และช่วยกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนที่ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระได้ดีเยี่ยม We VIVA ดีเพราะ ROC มีสารอาหารสำคัญ กลุ่มฟีโนลิก เช่น วิตามินซี และแอนโทไซยานิน ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยให้การสร้างคอลลาเจนในร่างกายดีมากขึ้น We VIVA ดีเพราะ ROC ช่วยลดผดผื่นจากการแพ้แสงแดดได้มากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยชะลอความเสื่อมของผิวจากแสงแดด We VIVA ดีเพราะ ROC ช่วยให้เม็ดสีหมองคล้ำดูจางลง เพิ่มความสว่างสดใสอย่างเป็นธรรมชาติมากถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่ สัปดาห์ We VIVA ดีเพราะ ROC มีอยู่ใน Dietary Supplement ชั้นนำในต่างประเทศที่นำเข้ามาขายในประเทศไทย ซึ่งมีราคาแพงกว่า นี่คือความคุ้มค่า We VIVA ดีเพราะใส่ใจ ใส่จริง นิยามใหม่เพื่อสุขภาพ คืนความอ่อนเยาว์เพียงข้ามคืน สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ตัวแทนแบรนด์ V ทั่วประเทศ